โอ้แรงว่ะ โอ้ยโอ้ยเอ้าเดี๋ยวผมจะออกเกียร์สี่นะเดี๋ยวผมออกเกียร์สี่ เฮ้ย นะ หนึ่ง พอพอถึงสามก็ไปนะหนึ่งสองสามไป ว่าง
หึ
วันไม่ว่าง
ก็ก็ถ่ายคลิปไงเลยไม่ว่าง
เออเราจะใส่จริงไงเราเลยไม่ว่างเฮ้ยเฮ้ยมาได้ว่ะแต่ก็โอเคนี่ทุกคนเดี๋ยวฟังมาการนะ อ้าวเปิดยังวะ
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย นะ มันจะผ่อนแล้วก็ดับนะครับทุกคนแล้วก็ เฮ้ย ใครนี่
จอครับ
เฮ้ยท่านมาได้ไงนี่
มาตามครับมาตาม
มาตามไปไหนครับ
เอาน้ำมันมาให้นี่เอง
อ๋อเออเออว่าลืมน้ำมันมาต่ออ่าโอ้โหเมื่อกี้เราลืมน้ำมัน น้ำมันอันนี้มันใกล้หมดแล้วไงนี่มันขาวหมดแล้วขาวจั่วหมดแล้วทุกคนดูดิ ก็ โอเคขอบคุณมากครับพี่จ๋อ ถ่ายคลิปไหมวันนี้พี่จ๋อวันนี้ถ่ายคลิปไหม นี่คนดูดิคนดูฝากบอกคิดถึงหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อฝากคิดถึงว่ะ
เออ
ก็เป็นวันพรุ่งนี้
พระ อ้าว
อ้าว
พรุ่งนี้เออวันวันนี้แหละ
อ้าว
วันนี้วันนี้วันนี้
เป็นวันนี้วันนี้คืออะไร
วันนี้ก็ ถ่ายอีกรอบหนึ่ง
อ๋อถ่ายอีกรอบนึง
ใช่ครับ
เอาพี่จออยากขับไหมจักรยานติดเครื่อง
อยากขับครับ
เออนานๆทีออกช่องนี้หน่อย
อยากขับครับ
ขับเหรอ โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนคันเร่งให้นะ
ได้ครับ
เออเดี๋ยว นี่เดี๋ยวโยกตรงนี้มาซ้ายเนาะ
ครับ
เหมือนนี่นะดูมือพี่จอเออหลายคนบอกว่าอยากเห็นมือพี่จอใกล้ๆนะครับทุกคนนี่ฝั่งนี้นี่ทุกคนดูใกล้ๆโอ้ใกล้ๆพูดทุกคนนะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะมันจะเป็นยังไงวะ มันก็เหมือนตรงนี้เนาะนะ
ใช่
นี่ทุกคนดูเจ็บไหมพี่จ๋อ
ไม่ครับเฉยๆเลยครับ
นี่
ไม่เจ็บนะครับไม่เฉย
พลิกพลิก
ไม่เจ็บเนาะ
ๆก็ไม่เจ็บ
อืม
เนื้อเนื้อ
สมมติสมมติฝั่งนี้อ๋อ
มันก็จะเป็นเหมือนตรงโค้งโค้งนิ้วโป้อะ
อุ้ยหายไปครึ่งเลยนะ เนาะ หายไปครึ่งเลยนะ
ใช่มันมันเหมือนโค้งนิ้วโป้อะ
ครับ
เออทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหลายคนบอกว่าอยากเห็นมือพี่จ๋อใกล้ๆไง ก็ให้เห็นช่องเล็กเลย
อ๋อ ช่องเล็ก
ใช่ก็วันนี้ผมจะมาขับจักรยานติดเครื่องนะพี่จ๋อ
ครับ ได้ให้พี่ยาขับก่อนเดี๋ยวผมขับหลัง
เฮ้ยเดี๋ยวผมผมไม่ขับผมไม่ขับผมให้พี่จ๋อขับผมจะขับคันนี้
ให้ ไหน
นี่ พี่จ๋อแข่งกับผมเปล่า
ได้ครับ
พี่จ๋อขับคันนี้เลยเดี๋ยวผมไปขับคันนั้น
กลัวล้ม กลัวล้มกลัวล้ม
เดี๋ยวขับเลยนาไม่ต้องกลัว
อ้าว
ได้ได้ได้
เออขับเลยนาเนาะ
ได้ได้ได้
เออโอเคไปได้จัดไปโอ้พอดีเลยพี่จ๋อมาหาวันนี้ทุกคนมามา เดี๋ยวถอด
ได้
แฮนด์แล้วก็เปลี่ยนแฮนด์ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวรอวัดตอนที่เราถอดเสร็จเลยแล้วกันนะ
โอเคเดี๋ยวผมจะไปลองก่อนนะทุกคน
เอาพี่จ๋อจะไปลองก่อนเหรออ่าได้ได้เอาลองลองดูสนามก่อนสนามเราก็คือนุ่มนิ่มเลยทุกคนในในทุ่งนากลางทุ่งนาอ่าพี่จ๋อจะลองเหรอ
ใช่ ลองก่อน
ลงได้ใช่ไหม
ลงได้ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวให้ตากล้องไปอยู่ใกล้ๆเผื่อเผื่อมีอะไร
เฮ้ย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 
เฮ้ยสุดว่ะ เฮ้ยพี่จ๋อมาอยู่ป่ะยังไงพี่จ๋อ ได้เนาะได้เฮ้ย
ชิว
ชิวเฮ้ยสุดว่ะ นี่นี่ลองขับเลยไหมสตาร์ทได้ไหมน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้มันต้องบิดนิดนึง ให้ตากล้องช่วยบิดก็ได้
คุณดูเดี๋ยว ถ้า ผมชนะกับ กับพี่ยะขึ้นมานี่ พี่ยะต้องสวยแน่นอนพี่ยะต้องสวยแน่นอนพี่ยะ หนึ่ง เอาสตังค์ยี่สิบบาท ได้ได้ได้
โอ้ยังแรงว่ะ ไปเปล่าพี่จ๋อ เฮ้ย โอ้ยเอ้าเดี๋ยวผมจะออกเกียร์สี่นะเดี๋ยวผมออกเกียร์สี่ คือต่อให้พี่จ๋อ นี่เกียร์สี่ก็จะก็จะเหมือนไม้เลย เฮ้ย นะ เออ พอพอถึงสามต้องไปนะหนึ่งสองสามไป เกียร์สี่มันบิดไม่ค่อยไป มารถเก่าแล้วไงเออมันบิดไม่ค่อยไปเท่าไหร่ สู้พี่จอไม่ได้ว่ะเออจักรยานเรามาทำมาใหม่ต้นมันมาเร็วนะครับก็คือเราย่นอาร์มเข้าไปอีกนะครับคันนี้ชมพูสมศรีนะ ถ้าเราใส่สเตอร์เล็กมาด้วยนี่ก็คือสู้คันนี้ไม่ได้เลยคือต้นนี่จะมาเร็วมากนะครับถ้าวิ่งในนี้นะวิ่งกับนาแล้วเราออกเกียร์สี่ด้วยไงคือต่อให้พี่จอเป็นจักรยานติดเครื่องเนาะนะ เอามามา เอามานะทุกคนแก้ตัวแก้ตัว เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอเกียร์สี่ เกียร์สี่นะ นะ ต่อขอขอขอมุมสูงหน่อยขอมุมสูงเผื่อเผื่อรถตกหน่อย นะหนึ่ง สองอ้าว จับ และ เออถอยไป พี่จ๋อนานๆทีได้ขับจักรยานติดเครื่องแม่งโคตรบิดโคตรสุดเลยอ่ะบิดค้างบิดจำตลอดอ่ะทุกคนอ่ะ บิดเบ็ดบิดค้างเลยอ่ะบอ ต้องปล่อยรถแบบต้นเราสู้คันนี้ไม่ได้ไงเพราะว่า มันมันมาเร็วนะครับเรายื่นอาร์มแล้วก็ อะไรมันก็เลยมาเร็วแล้วก็เราก็ใส่หางปงหางปลามันก็ดีขึ้นอ่ะ
ครับ
เลยพี่จ๋อเป็นไงได้ขับจักรยานติดเครื่อง
แรงครับแรง
แรงนะ
ครับแรง
แรงเนาะ
แรงครับ
เฮ้ยโคตรสุดเลยว่ะ
ที่ที่จริงอะที่ที่จริงผมผมผมอยู่กับพี่ยะนี่ผมขับคันนี้ตลอด คันนี้ตลอดคือว่าเป็นดิมเชง
เซียนแล้ว เป็นเซียนแล้ว
เซียนเป็นเซียนแล้วครับ
เซียนจักรยานติดเครื่องแล้ว
แล้ว
เอ้ยเท่ว่ะ
<laughs> เป็นเซียนแล้วครับตอนนี้เป็นเซียนแล้ว มอเตอร์ไซค์นั้นก็เป็นเซียนเหมือนกัน
คันนั้นนะ
คันคันนั้นแหละ
ดินเชงนะ
ดิมเชงอ่ะเออ
เอางี้อยากเห็นพี่จ๋อขับดินเชงก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับทุกคน
ดิมเชง
อยากขับอีกไหมลองอีกไหมอีกรอบหนึ่งไหม
ไม่แล้วครับไม่
พอแล้วเหรอ
พอแล้วครับ
โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันวันนี้ก็พาพี่จ๋อมาแข่งรถกันเล่นๆนะครับทุกคนก็เอาผมก็มีรถไอ้เบลอาร์รถในตำนานนะครับก็มาแข่งกับพี่จ๋อหน่อยนี่ยังไงโคตรสุดอ่ะพี่จ๋อบิดแบบไม่แบบ ไม่ได้คิดว่าจะผ่อนเลยก็คือจะเอาชนะอย่างเดียวเลยนะครับทุกคนก็สู้ไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะครับ
สวัสดีดีสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคน